Gun, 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 gun. 1, 2, 3, 4, 5. Do you know gun, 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 gun? Are you ready to watch the adventures of Gun? Gun, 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 gun. We'll be running and playing and we'll have some fun. Gun, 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 gun. As soon as the sun comes up, everyone's on the go. From then it never stops, just like a minstrel show. All of our friends come over and we dance all day. Do you know gun, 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 gun? Are you ready to watch the adventures of Gun? Gun, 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 gun. We'll be running and playing and we'll have some fun. We'll be joking and eating and it will be fun. Gun, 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 gun.
<laughs> ดูสิเราเจออะไร
โอ้ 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 เอามาจากป่าไวโบใช่หรือเปล่า
ครับ แต่มันเล็กกว่านิดหน่อยและรสชาติก็เหมือน
ไหนลองชิม ขอบอกว่ากลิ่นหอมมาก <laughs> ดีมากไปพักผ่อนได้แล้ว
จริงเหรอครับ
ค่อยยังชั่วหน่อย
<laughs> รีบไปเถอะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจแล้วเข้า
ไม่มีอะไรดีไปกว่าเห็ดหอม จะ
ฮะ
ท่านยูรุครับ
ท่านยูรุครับ เขาเป็นอะไรน่ะ
สงสัยเห็ดจะอร่อยจนต้องกรีดร้อง
เหรอ
มา ไม่เห็ดหายไปไหนหมดน่ะ
ฮะก็อยู่นี่ไงดูน่ากินนะงับแงะให้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาอุ้ยเอ๊ะเห็ดหายหมดเลย
ฉันเห็นกับตาเลยนะ
แต่มันเป็นไปไม่ได้อะใช่ไหม
แง่ ลูกนี้ดูชุ่มฉ่ำน่าดูอุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันหายวับไปกับตาหายไปได้ยังไง
ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มีอะไรเหรอครับ เกิดอะไร อ๋อโหโอเคเหลือแค่ผลหนึ่งนะ ผลไหนอะด้านขวาหรือด้านซ้ายฮะ โอเค
แงะ
มีอะไรดึงมันไปจากฉันก็ไม่รู้
นั่นสิมันเกิดอะไรขึ้นเอาละ
แย่มากเลย
ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
สารภาพมาเธออยู่เบื้องหลังใช่ไหม
ไม่ใช่ฉัน สาบานได้ ฉันก็ นเหมือนกันนะ
ไม่ว่ามันจะเป็นใครไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่นอน
อาหารถูกขโมยมาจากทุกที่เลย
งั้นเราเป็นนายแน่แน่
ฉันนะไม่เอาหน้าฉันไม่โง่แบบนั้นหรอกอีกอย่างฉันก็โดนขโมยคนแรกเลยด้วยนะ
เฮ้ยแล้วมีอะไรเหลือให้กินบ้างเนี่ยอาหารหายไปครึ่งป่าแล้วนะ
ขืนเป็นแบบนี้คงไม่มีอาหารเหลือให้พวกเราแน่ๆเลย
ใครก็ได้บอกฉันทีใครเป็นคนทำ
ฉันรู้แล้วว่าจะจับเขายังไง เอาผลไม้กับเห็ดทั้งหมดมาไว้ที่เดียวกันเราจะล่อพวกเขา
โอ้ ไอเดียเจ๋ง
แล้วถ้าฉันจับมันได้ฉันจะจับมันฉีกเป็นชิ้นๆให้ได้รับบทเรียนสักบ้างคอยดู
แม้อะไรจะโหดร้ายปานนั้น ว้าวไปตรงนั้นดีกว่า <laughs> มีใครลืมอาหารอร่อยๆเอาไว้ตรงนี้ละเนี่ยจะเป็นนกที่โชคดีจริงๆนะว้าใคร พวกนายไปหลบอยู่ข้างล่างทำไม
ไปให้พ้นนะ
ปามันเลย
โอ้ หยุดเลยนะ
หยุดแน่ถ้านายออกไปเดี๋ยวนี้
โอเคไปแล้วไปแล้ว
หวายนี่เราต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย โอ้ยหิวจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนทุกคนหลับหมดแล้วอย่างนี้ต้องไม่ให้พลาดแม้แต่ชิ้นเดียวแหละ อร่อยจัง โอ้ไม่นะงานเข้าแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยเข้ามาแล้ว
หัวขโมยรอให้เราจับได้ก่อนเถอะ
นายอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้เลย
โผล่หน้าออกมาเซ่
โถ่ยเธอนี่เองอย่าทำให้ตกใจสิ
ใช่คิดว่าเราเล่นอยู่หรือไง
ตอนที่พวกนายหลับอยู่หัวขโมยก็เข้ามาโจมตี
ไอ้ยะแย่จังที่ฉันหลับอยู่นะไม่งั้นเสร็จฉันแน่
คราวหน้าอย่ารับมือกับมันเพียงคนเดียวปลุกพวกเราด้วยโอเค
ได้โอเค
ราตรีสวัสดิ์นะเฝ้าดีๆล่ะ
อย่างงีบซะล่ะ
รู้แล้วนะ แต่คงยากหน่อยฉันเหนื่อยชะมัด
มีอะไร มีอะไรเหรอ
พวกเราต้องแย่แน่
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะอ๋อ หากกองกับท่านยูรู้มาเห็นต้องโกรธมากแน่ๆเลย
โอ้ยถ้าเขากินอาหารทั้งหมดงั้นก็
ไม่นะ เฮ้ยหยุดกินเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ไม่หยุดนะ
โอ้ยกองกินอาหารสำรองของเราหมดแล้วอะ
โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะย่า
อยู่ไม่ได้
โอ้ย โดนจนได้
กูจะแน่เธอ
แต่ถ้างั้นก๊องกินอาหารทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย
ว่าไงนะ
คือว่าฉันเผลองีบหลับไปพวกเขาอาจจะมาตอนนั้นน่ะขอโทษ
นายต้องตื่นตลอดเวลาสิ โทษทีนะก๊อง ออกไปหาดูให้ทั่ว
เจออะไรไหมอ่ะ
มีอะไรอยู่บนพื้นตรงนู้นน่ะ
ไปดูกัน
เขาอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้แต่นี่ทางตันนะ โอ้
เฮ้ยว่าไงพวก
ตกใจ
ดีใจที่ได้เจอพวกนายฉันสืบจนรู้แล้วว่าใครคือหัวขโมยพวกเขาอยู่หลังก้อนหินก้อนใหญ่ตรงโน้น
เห็นเขาแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรต้องกลัวนี่พวกเขาเป็นแค่ฝูงกบธรรมดาแต่พวกเขาหายตัวได้ด้วยนะ
หายตัวได้โอ้ แย่แน่แน่
เขาทำได้ยังไงเขาเป็นแค่กบนะ
เฮ้ยไม่ใช่กบธรรมดาหรอกนะ กบล่องหนขึ้นชื่อว่าเลวร้ายสุดๆเลย
ทำไมเหรอครับ
ไม่ว่าผ่านไปป่าไหนเขาก็ทำลายทุกป่า พวกเขาจะไม่เหลืออะไรในป่าให้พวกเรากินเลย ท้ายที่สุด เราก็ต้องออกจากป่าไปหาบ้านใหม่
เฮ้ยใจเย็นอย่ากลัวไปนั่นก็แค่กบไม่น่ากลัวหรอกไม่ <laughs> พวกเขาไม่รู้ซะแล้วว่าเล่นอยู่กับใคร <laughs> อะไรโอ้ย ว้าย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 
นั่นมันอะไรอ่ะ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันแต่ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
เอ้ยหน่อยนะเจ้ากบพวกนั้นกล้าโยนฉันออกมาพวกมันไม่รอดแน่
แน่ใจหรือว่ามาถูกทางน่ะ
ใช่ฉันมาถูกนะ ขอบคุณที่แวะมานะพวกนะ พวกนายมาทันเวลาสู้กับกบล่องหนและช่วยป่าของเราเอาไว้
กบงั้นเหรอ
เอ๊ะ นั่นไงดูดิ
ไม่นึกเลยว่าจะได้เห็นอาหารเยอะขนาดนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะไม่เห็นกบเลย
อยู่นั่นไง
ไหนฮะอยู่ไหนอ่ะ
นู่นไงเห็นยัง
โอ้ ดูนั่นสิพวกเขาเปลี่ยนสีได้
แล้วพวกเขาก็รวมร่างเข้าด้วยกันแหละ
เฮ้ยเขาแยกร่างแล้ว
พวกเขาจะไปไหนกันน่ะ
โอเคนายเป็นใครแล้วจะมาทำ ลายป่าของพวกเราทำไมฮะ ตอบมา เฮ้ นี่นายเรียกเพื่อนมาช่วยเหรอ อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยเสียงดังจังเลย
หยุดนะ บอกให้เงียบเดี๋ยวนี้ไง หรอ
โอ้โหกบตัวใหญ่มาหือมาเลย
ฉันไม่ได้ทำร้ายเขานะ แค่เล่นกันเฉยๆ
เกือบแล้ว
กบอะไรน่ากลัวจัง
ไม่ได้ฝันไปไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีกบยักษ์แบบนี้อยู่ด้วย
ฉันว่าเรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
นั่นน่ะสิ
ใช่แต่ยังไง
ท่านยูรุครับ
เจอพวกเขาไหม
เจอครับ ก็อยู่อีกฝั่งของหินครับ
เย้
กองทำได้แล้วกองปกป้องป่าเอาไว้
กองฮีโร่ของเรา
บราโว เจ๋งมาก ตอนนี้ <laughs> ฉันว่าเรามาฉลองใหญ่กันเถอะดีไหม มันมีอะไรอ่ะ
ฮะไม่จริงอ่ะ
เขาไม่ทำหรอก
อย่าบอกนะว่าเขาจะกินคนเดียวหมด
เฮ้ยนายไม่ใช่คนเดียวที่หิวหรอกนะพวกเราทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกันรู้ไหมกินคนเดียวไม่ได้นะ
ถูกต้องเราต้องแบ่งเท่าเท่า
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยกบหนีไปแล้วไหนว่าจะไม่กลับมาอีก
แล้วทำไมอาหารยังหายไปอีกล่ะ
ปกติกบล่องหนจะไม่กลับมาที่เดิมนะแต่นี่มันแปลกมากจริงๆ กบรุ่นไหนเนี่ย เอาเพื่อนกัน